เวลานักเทนนิสที่ได้แชมป์รายการใหญ่ที่วิมเบิลดันเขาไม่ได้ถ้วยแชมป์ แล้วเขาได้อะไร และวันนี้แชมป์จะมีของที่ระทึกสมบัติจากวิมเบิลดันที่ล้ำค่าชิ้นเดียวในโลก แต่ก่อนจะไปดูก่อน เอาแล้วไม่ได้ถ้วยที่ชูได้ไร รางวัลของการชนะเทนนิสรายการใหญ่ๆนี่เจ๋งขนาดไหน และทำไมหลายคนบอกว่าไม่ต้องเป็นแชมป์ก็ได้ ขอแค่เข้าถึงรอบ 8 คนสุดท้าย Quarter Final ก็สุขใจแล้วให้มันมีอะไร เอามาดูแชมป์กันก่อนครับ นอกจากเงินรางวัล 131 ล้านบาท ซึ่งหลังจากหักภาษีและค่าใช้จ่ายต่างๆ น่าจะเหลือไม่เกิน 81 ล้านบาทนะฮะ อย่าไปเข้าใจนะครับว่าเงินรางวัลคือเงินรางวัลจำนวนนั้นเป๊ะๆเข้ากระเป๋ามันมีค่าใช้จ่าย ค่าโค้ช ภาษี blah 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 อีกเยอะแยะมากมาย ได้ภาพที่เท่ที่สุดครับ เพราะว่าหลังจากได้ถ้วยแชมป์คุณจะถูกเชิญขึ้นมาบนระเบียงต่อหน้าผู้ชื่นชมมหาศาลแล้วชูแชมป์ แต่ถ้วยที่คุณชูคุณไม่ได้กลับบ้านนะฮะ ถ้วย นี้มีความสูง 47 เซน ห้ามนำกลับบ้านครับ ต้องเก็บไว้อยู่ใน museum ของผู้จัดการแข่งขันนะฮะ โดยนักกีฬาจะได้ถ้วยที่ระลึกที่ขนาดเล็กกว่าของจริงประมาณ 25% ชื่อติดบอร์ดตลอดกาลฮะ ซึ่ง situation ตอนนี้ถ้าโนวัคโนโควิดจอโควิชได้อีกหนึ่งแชมป์ที่อังกฤษนี่ก็จะเป็นสมัยที่ 8 จะเยอะสุดคู่กับโรเจอร์เฟด คนที่เป็นแชมป์จะได้ 2,000 แต้มฮะ เยอะที่สุดในการแข่งขันรายการเทนนิสแล้ว 2,000 แต้มเยอะแค่ไหนเอาง่ายๆฮะ สมมุตินักเทนนิสจากไทยบูมกสิดิตมืออันดับ 406 ของโลก ที่เคยซัดกับมือ 5 ของโลกดานิลเมดเวเดฟอย่างสุดสูสี สมมุติ บูมชนะวิมเบิลดันได้ 2,000 แต้มเนี่ยนะฮะ จะส่งเขาจากมือ 406 ไต่ขึ้นมาเป็น 22 ครับ ได้แสงได้ทั้งฟลอร์ เพราะว่าในงานเลี้ยง Champions Dinner แชมป์ฝ่ายหญิงและชายจะได้เวทีเต้นรำคู่กัน ดังสมใจสำหรับคนชอบแสง และ นี่คือสิ่งที่หลายคนสนใจและหลายคนก็ยังไม่ได้คำตอบมาช่วยกัน หาข้อมูลนะฮะ คนที่เป็นแชมป์เนี่ยจะได้เป็นสมาชิกที่ศูนย์กีฬาวิมเบิลดันและก็ได้บัตรชมเทนนิสที่คอร์ตหลัก Center Court ตลอดชีวิต ซึ่งน่าจะเป็นที่นั่งที่ดีมากมาก max เพราะขนาดคุณเข้าถึงรอบ 8 คนสุดท้ายเนี่ยซึ่งเขาบอกว่าถ้าคุณเข้าไปใน 8 คนสุดท้าย หรือที่เขาเรียกกันว่า last eight club เนี่ยนะฮะ ก็จะมีสิทธิประโยชน์ทั้งบัตร 2 ใบสำหรับคุณ และก็ผู้ติดตามจะดูแมตช์ไหนในวิมเบิลดันก็ได้ตลอด 2 สัปดาห์ ยังมีห้องสวีทส่วนตัว Last Eight Club ที่มีอาหารเครื่องดื่มบริการ มีสิทธิ์ในการซื้อเครื่องดื่มในราคาถูกกว่าปกติตอนเย็น เป็น member ที่สนามเทนนิส เป็น member สนามกอล์ฟ และก็ยังได้บัตรชมละครเวทีฟรีปีละ 2 ใบ ซึ่งน่าเสียดายนะฮะสามนักเทนนิสของไทยเราเนี่ย คุณปิ๊กดนัยเคยเข้าลึกสุดก็คือรอบ 64 คนสุดท้าย คู่แฝดสนฉัตรสัญชัย รวมไปถึงคุณบอลพราดอนนี่ก็เกือบได้นะฮะ เคยเข้าถึงรอบ 16 คนสุดท้าย จะมีความภาคภูมิใจก็คือคุณแทมมี่แทมารีนครับ